สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาสอนเปลี่ยนชื่อ Channel ใน YouTube นะคะ อันดับแรกเราต้องไปโหลดแอปแอปหนึ่งมาก่อนก็คือแอปที่เป็นตัว G บวกอะค่ะ เข้าไปที่ Play Store นะ แล้วก็โหลดแอปนี้มา พิมพ์เข้าไปว่า G บวกนะ ก็จะเจอ ง่ายเลย แล้วก็กดติดตั้งเลยนะคะ พิมพ์เข้าไปว่า G บวกอย่างนี้นะ มันจะขึ้นมาให้แล้วก็กดแอปนี้ เดี๋ยวก็ต้องรอมันดาวน์โหลดสักพักก่อนนะคะ ค่ะ แต่ว่าบางเครื่องอาจจะมีติดเครื่องมาอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องดาวน์โหลด แต่ถ้าเครื่องไหนไม่มีก็ดาวน์โหลดนะ เครื่องเราไม่มี ตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะ กำลังติดตั้งนะคะ ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปกันเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มบัญชีของเราไปเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ตรงรูปภาพเราเลยนะคะ นี่ ที่มันเป็นรูปภาพเราเล็กๆตรงเนี้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะกลับไปอีกทีหนึ่งนะ รูปภาพเล็กๆข้างบนเนี่ยเห็นไหมคะ ตรง ตรงชื่อเราอะบนแถบสีแดงตรงนี้เลย แถวๆนี้ค่ะ ตรงนี้นะ นี่ เราก็จะขึ้น โปร Channel แล้วขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบ ทีนี้ก็ เราก็มากดที่ตรงนี้ที่มันเป็นสามจุดด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นว่า refresh แก้ไขรูปโปรไฟล์ แก้ไขรูปภาพปก แก้ไขชื่อ ลิงก์การตั้งค่า ส่งความคิดเห็น ความช่วยเหลือ เราก็กดไปที่แก้ไขชื่อนะคะ แค่นี้ละค่ะ เราก็ใส่ชื่อที่เราต้องการเข้าไปเลย ค่ะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อที่เราต้องการเสร็จนะคะ เราก็กดที่บันทึกเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็มา refresh ใหม่นะคะ แล้วชื่อใหม่เราก็จะขึ้นมา นี่นะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว หรือใครอยากเปลี่ยนโปรไฟล์ก็กดที่ตรงเดิมเลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่แก้ไขรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพโปรไฟล์ ถ่ายภาพ รูปภาพของคุณ อัลบั้มของคุณนะคะ ก็เปลี่ยนได้เลยนะ ค่ะ เมื่อสักครู่เราก็ไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กับเปลี่ยนชื่อมาแล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปที่ YouTube กันเลยนะ ว่ามันเป็นยังไงละ โอเคนะคะ กดเข้าไปที่ YouTube เลย นี่แล้วเราก็เข้าไปตรงที่รูปคนอย่างนี้ นี่ไงคะชื่อเราก็เปลี่ยนแล้ว แต่ทำไมโปรไฟล์เรายังไม่เปลี่ยนล่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะคลิกเข้าไปก่อน ปรากฏว่าชื่อเปลี่ยนนะ แต่ว่าโปรไฟล์ยังไม่เปลี่ยนอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเองแหละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คือมาเปลี่ยนชื่อนะ แล้วชื่อก็เปลี่ยนจริงๆ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ งั้นก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ